น้ำแร่มีหลายชนิดขึ้นอยู่กับแหล่งที่มา ผมดื่มน้ำแร่เป็นประจำ น้ำแร่ที่รสชาติดีทำให้ผมสดชื่น ผมดื่มน้ำแร่มองเฟลอเพราะชอบรสชาติและมีประโยชน์ ผมดูแลตัวเองอยู่เสมอ
มองเฟลอน้ำแร่100%จากธรรมชาติ
Mont Fleur.